คือเมื่อวานนี้ที่พี่แสบนินถามปัญหาพ่อท่าน ไปงงว่าทำไมผัสสะจึงนับว่าเป็นนาม ตอนนั้นในรายการนะไมค์ของผมมันไม่ดีผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพูดแทรกอะไรเพราะว่าพูดแล้วฟังไม่ชัดเจนมันจะน่ารำคาญมากกว่า ก็เลยขอมาพูดตอนนี้แล้วกันว่า ไปมองเอาแต่ผัสสะคำเดียวเนี่ยมันทำให้ขาดองค์รวมครับพ่อท่าน
ใช่
คำนี้
ภาษามันจะต้องมีคู่เสมอ
เอาให้ครบแล้วต้องพูดถึงสามคำ คือเจตนาแล้วก็ผัสสะแล้วก็มนสิการ สามคำนี้ ท่านเรียกรวมกันว่าสังขารขันธ์ นะ ซึ่งนามรูปห้าที่เราพูดกันว่าห้าเนี่ย จริงๆแล้วมันมีแค่ห้าคำแต่มันไม่ใช่ว่าขันธ์ห้านะครับมันเป็นขันธ์สาม ขันธ์ที่หนึ่งคือเวทนาขันธ์สองคือสัญญา ขันธ์ที่สามนั้นเรียกว่าสังขารแต่ท่านไม่เรียกว่าสังขารท่านไปแจกว่าเป็นเจตนาผัสสะมนสิการนี่นะครับ
เจตนาผัสสะมนสิการ
คำนี้
นี่
สามคำนี้จึงเรียกว่านามกาย ไอ้คำว่านามรูปและวิญญาณเนี่ยท่านวินิจฉัยว่านามรูปคำนี้ให้หมายถึงนามกาย เพราะว่า
องค์รวมของ
กายแปลว่าองค์รวม
องค์ประชุม
องค์รวมของนาม
อายแปลว่ากายแปลว่ากองแปลว่าหมู่แปลว่าองค์ประชุม
ครับ ครับองค์รวมของนามแล้วคราวนี้ในขันธ์ห้าทีนี้พูดถึงขันธ์ห้าแล้วรูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์เนี่ย ท่านตัดออกมาแค่สามขันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของกาย นามรูปจึง มีชื่อเล่นอีกคำหนึ่งว่านามกายหรือเรียกว่ากายสักก็ได้
ไม่ใช่นะไม่ใช่ชื่อเล่นที่ชื่อจริง
แล้ว <laughs> คือผมกำลังจะชี้ชวนให้ฟังว่านี่คือกำลังพูดถึงเรื่องกายกับจิตนะครับ กายได้แก่นามรูปจิตได้แก่วิญญาณเนี่ย ทั้งนามรูปและวิญญาณรวมกันเข้าจึงเรียกว่ากายใหญ่ที่ศึกษาในปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ค่อยๆถอยออกมาจาก นามรูปและวิญญาณมาหาสิ่งที่หยาบกว่านั้นก็คือมีผัสสะ แล้วก็ถึงจะมีเวทนาแล้วก็ถึงจะมี ผัสสะเวทนาตัณหาไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ถึงจะหยาบออกมาเรื่อยๆย้อนกลับไปใหม่
เวทนาสัญญา
แต่แรกเดิมทีนั้นอวิชชามันคู่กับสังขาร สังขารนั้นท่านไม่รู้ว่าท่านอธิบายไว้แค่ไหนว่าเป็นกายสังขารและจิตสังขารใช่ไหมครับท่าน
กายสังขารจิตสังขาร
วจีสังขาร
ครับผม
กายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร
อ๋อครับ
สามสังขาร
นั่นแหละ คราวนี้กายสังขารก็เลยมาแจกแจงรายละเอียดอีกว่ามันไม่ใช่เป็นกาย เฉพาะหยาบๆที่เป็นรูปนอกเท่านั้นมันมีนามกายด้วยท่านก็เลยเอาคำว่านามรูปเนี่ยกับวิญญาณเนี่ยมาให้วินิจฉัย แล้วนามรูป ท่านก็แจกว่านามคืออะไรรูปคืออะไร อันนี้รูปพวกเราก็ไม่สงสัยนะครับว่ารูปคือรูป28ส่วนนามนั้นเนี่ยท่านไปแยกเป็น5คำอย่างที่พระท่านเรียกว่านาม5แต่ว่า นาม5ไม่ใช่ขันธ์5นะ นาม5คือขันธ์ของ
ไอ้ตัวนี้จะออกก็ได้ไหมเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
นาม มี 3 ขันธ์
กดตรงนั้น
โสโครกจังเลย
กดตรงนั้น
ครับ แล้วในขันธ์ที่ 3 แจกได้เป็น3คำอีก
เพราะท่านกดยอมรับเลย กดตรงนี้
จะ ยอมรับอะไรเสียให้มันเนี่ยเสียใจตังค์ให้มัน
คือ
ไม่เสียมันเป็นไอ้ระบบคุกกี้มันฮะ
ครับขอจริง
ยอมรับไปเลย แล้วก็
ขี้กุ
มันเป็นคุกกี้
มันขี้ขยะขี้
ครับพี่แซมฟังผมแล้วคงเข้าใจนะครับ
กะ
ไม่แซมดินเนี่ยผมเข้าใจแซมดินฮะแซมดินเข้าใจว่านามนี่หมายถึงนามธรรม
ครับ
แต่ว่าจริงๆแซมดินเข้าใจว่ามันสามารถมันเป็นตัวที่ถูกเรารู้ได้มันเรียกว่านามรูปแซมดินเลยเข้าใจว่าภาษามันน่าจะเป็นนามรูปมากกว่าคือถูก
ครับ นามรูปครับ
สัญญาเราไปรู้ได้
ครับ
รู้ว่าเราเกิดผัสสะแล้วนะอันนี้กระทบแล้วนะอะไรเงี้ย
มันเป็นตัวช่วงตัวลูกโซ่ที่มันต่อกันอยู่
ครับ ไม่
ผัสสะมันก็ต้องมีนามรูป ผัสสะก็ต้องมีนามรูปเป็นตัว
ครับ
หัวหาง
ดูเชื่อมครับ
พอตัวเชื่อมพอผัสสะกันเข้ามันก็เกิดอายตนะ
ครับ
มันเป็นเส้นโซ่
ครับ
อายตนะคือเส้นโซ่
ผ
มันัแตะกันเข้า
สสะเลยมีทั้งเรื่องที่หยาบๆให้เรารู้จากภายนอกด้วย
อายตนะ
หรือแม้แต่ในนามกายเองก็ มีผัสสะใน3ตัวเนี้ย ถ้าลองนึกดูกันนะครับว่าในนามกายมีผัสสะกันได้ไหม บอกให้กันได้ส่วนที่เป็น เวทนา
เจตนาจะเกิดมันก็ต้องเกิดจากผัสสะอยู่แล้ว
ครับ เวทนาหรือว่าสัญญาเนี่ยไปร่วมมือกับเจตนา นั่นแหละมันก็เลยเป็นผัสสะอยู่ข้างใน
อันนี้แซมดินพูดก็ไม่ผิดแต่มันไม่ครบทั้งหมดเพราะท่านเลยบอกว่ามันมีทั้งเป็นในนามแล้วก็สามารถเป็นรูปได้ด้วย เป็นทั้งสองอย่างได้
ครับ ครับ
มีแค่นั้นเอง
มันต้องมีตาทิพย์จริงๆถึงจะเห็นว่าเป็นรูปข้างใน
ทีนี้เขาเข้าใจอย่างนี้อีกว่าไอ้ภาษาเนี่ย มันจะต้องถูกรู้แน่นอนมันถึงมันจะเลยเรียกว่าไม่เรียกว่าเป็นนามเรียกว่าเป็นรูปไปตลอดซึ่ง
ครับ
มันก็ไม่ถูกเพราะว่าพระท่านบอกว่ามันเป็นวัตถุไม่ได้
ครับ มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับท่าน
ก็ได้อธิบายเพิ่มอยู่นะที่อธิบายไปนะแต่มันสั้นเท่านั้นไม่ขยายเท่าไหร่ว่า ถ้าวัตถุดินกับดินดินกันมันกระทบกันนะ มันจะเกิดผลรู้อะไรอ่ะ
ไม่มีเลย
มันไม่มีธาตุรู้
ครับ
เป็นมหาภูตรูป
ผัสสะเพราะฉะนั้นผัสสะอันนั้นไปเรียกผัสสะอันนั้นมันก็จะไปเรียกกับมันทำไมมันไม่มีเกี่ยวกับนามเลยอ่ะ
ครับ
มันก็เรียกว่ามันกระทบกัน
ครับ
เขาจะไม่เอาศัพท์คำว่าผัสสะไปใช้
แม้กระทั่งไอ้แสงเข้าตาเนี่ยมันก็ แม้แต่เข้าตาเราแต่ตาเรามันเป็นแค่วัตถุอะฮะเป็นแค่เส้นประสาทยังไม่มีอะไรรู้เลยมันก็เป็นรูปกับรูปใช่ไหม
ครับ ขาดวิญญาณขาด
ใช่
ก็ไม่มีอะไร
วิญญาณ
ใช่มันก็ไม่เกิดมันไม่เกิดโคจระ
อ่า
มันไม่เกิดโคจระ
มองซื่อๆมอง
มันไม่เกิดโคจระมันก็ไม่มีอะไรโคจร
ครับ ไม่มีวิญญาณรับรู้
กระแทกเฉยๆก็นิ่งอยู่เฉยๆ เหมือนกับเรา นะ ไปเชื่อได้จิตไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวหรอก
ใจลอย
เหมือน
ใจลอยเนี่ย
ถ้า
ตาลอย
มันก็ไม่เห็นอะไรมันก็ไม่รู้อะไรไม่ได้ยินอะไรดีไม่ดีบางทีก็มาเรียกจะตายอะไรเรียกขานชื่อเนี่ย ไปอยู่ไอ้ที่ที่เราไป
เซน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 
sensitive ไม่ใช่
เซน concentrate
concentrate กับมัน
ถ้าอย่างนั้น
มันก็ไป
ถ้าจะวิจัยให้ลึกลงไปอีกว่าแล้วในนามกายเนี่ยมันผัสสะกันได้อย่างไร ก็ไม่ยากเลยก็สัญญาเนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่ง สัญญาปรุงแต่ง
เขามีฟอร์มอยู่แล้วมันเขียนได้เลย
อะไรนะครับ
สัญญา
อ่า
เซ็นสัญญาเหรอ
contract ได้เลย
<laughs> เซ็นสัญญาได้เลย
โดยที่มันไม่ต้องใช้อายตนะภายนอกเลยมันเป็นสัญญาที่เก็บคลังข้อมูลไว้เนี่ยพอสัญญาปรุงแต่ง จะปรุงแต่งปั๊บมันต้องมีเจตนาเข้าไป เป็นจิตใช่ไหมถ้าสมมติว่าสัญญาเป็นรูป เจตนาก็มันก็เป็นนาม
เจตนาเป็นตัวที่บังคับให้เคลื่อนเป็นตัวที่จะเกิดการเดินเรื่อง
ครับ ครับ
เกิดการจะทำงานอะไรก็มีตัวเจตนาเป็นตัวกระตุ้น
ครับ พอ สัญญากับเจตนาทำงานกันปั๊บนั่นแหละก็เรียกว่าผัสสะแล้วนะผัสสะตัวนี้จึงเป็นนาม เป็นนามที่ขยายว่าเป็นขันธ์ของสังขารขันธ์สรุปอีกทีหนึ่ง ผมเคยเขียนเรื่องนี้ไว้นานแล้วตั้งแต่สมัยผมเป็นแอดมินธรรมนำทาง โดนลูกศิษย์ท่านพุทธทาสมาด่า ว่าอธิบายแบบคุณเนี่ยทำให้ศาสนาวิบัติ <laughs> ผมก็โดนดอกหนึ่งแต่เขาไม่มาอธิบายอะไร นี้
นี่เมื่อวานนี้มันมีคำถามที่บอกว่าไอ้ นั่งจนขาแข็งป่ะ
อันนั้นวันอาทิตย์ค่ะ
วันก่อนวันอาทิตย์
อ๋อวันก่อนใช่ไหมที่นั่งแล้วให้มันหาย
ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อหายปวดหายปวดหายปวด
ปวด
เวทนาหายไป
วันอาทิตย์
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทับถมลงไปให้สะสมสิ่งที่มันจะ
วันนั้นวันอาทิตย์ค่ะ
เป็นทุกข์
คือเขาถ้าเผื่อว่าเขาเองเขานั่งทับกล้ามเนื้อเขาใช่ไหมกล้ามเนื้อเขามันก็จะเกิด มันถูกกดถูกทับ
กดทับ
มันไม่ได้เคลื่อนที่ไอ้เลือดลมอะไรต่างๆมันก็
circulation ไม่มีเลือดไม่ไหล
เขาก็บอกว่า ก็นั่งทับไปต่อไปนั่นแหละเดี๋ยวมันจะหายเอง
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้เกิดไอ้
ผม
สรีระของเรามันพิการไปเรื่อยๆ ต่อวันหนึ่งก็จะกลายเป็นคน
นะ
เลือดก็ไหลเดินไม่สะดวก
เพราะนั้นครับ คำสอนอันนี้แหละ
มันก็จะชำรุด
ตอนนั้นผมไม่รู้อะไรผมก็ทำตามแล้วผมก็ทำตามจริงๆด้วย แล้วก็ได้ผลด้วย
หายปวดไหม
คือ มันเลยความเจ็บปวดไปเลย
เลยความปวดลืมไปเลยอ่ะ
อ๋อไม่เคยทำได้แบบนั้นยังไงก็
มันลืม
เวลาลุกขึ้นมาเป็น
เจ็บแต่ว่า
ไม่เป็นไร
เซเลย
มันเซไหม
พระอาจารย์ที่สอน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมัน
พอนั่ง
โอ้ยขา
คือมัน
เสร็จเขาต้องไปทำ
มันจังเลย
เหรอ
กายภาพบำบัด
ได้ถึงขั้นที่ท่าน
ขามันจัง
เป็นยังไงทำกายภาพออกมา
สอนเลย
นั่งพระอาจารย์ที่สอนแบบนั่ง2 อาทิตย์ไม่ลุกเลยพอลุกขึ้นมาแล้วต้องเข้าโรง
นั่ง2 อาทิตย์ไม่ลุกเลย
เขากล่าวอ้างว่าแต่พอลุกขึ้นมาต้องเข้าโรงพยาบาลทำกายภาพบำบัดเพราะว่า
เอาเลยวะ
โอ้
อืม
สมน้ำหน้า
ล็อกเลย มันล็อกเลย
เดินไม่ได้เลย
อืม
เดินไม่ได้เลือดไม่เดิน
เป็นโง่
อืม เนี่ย
เมื่อคืนนี้
ตรงนี้มิจฉาทิฏฐิเลยใช่ไหมคะ
มีคนทำจริงๆด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ
มี
มี
น่าจะบ้าได้
ค่ะมีคนทำจริง
มีคนทำจริงๆเชื่อ
จิตมัน
เยอะ
จิตมันยึด
จิตมันคล้อยตาม
เหมือนกับพวกเราที่ยึดอะไรบางอย่างก็ทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะทำได้นะ
ครับ
ๆแล้วผิวก็ผ่องมากเลย ว่า สะกดจน
ผม
ผิวผ่องด้วย
ผิวผ่องค่ะ
ของซี่
สิทธิชูชัย ขาวผ่องท่านต้องขาวผ่อง
เขาฟังเสียงนักมวยเขาฟังเสียงที่จืดใจ
ผิวผ่อง
ของซี่
ผิวผ่องแบบมีออร่ามากเลย
จิตมันอะไรอ่ะ
อาซีก็ได้
แข็งเหรอ
เออ
คือ
ที่นี่เขาริบผ้าไปหมดแล้วเนาะผ้าคีริ้วคีริ้ว
ผ้าอะไรฮะ
อ่ะ
ผ้าเช็ด
ผ้าเช็ดมือเหรอฮะ
มี
อะไรต่ออะไรมันเปียก
ไอ้ขาวๆอ่ะคืออะไร
ไหน
ค่ะ
นี่ผ้าขาวก็ไม่อยู่ผ้าน้ำเงิน
มีแต่ผ้าเช็ดหัวไอ้ผ้าโพกหัว
ผ้าสีครามสี
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
อะไรก็ไม่อยู่
อันนี้มาแบบ
มาไวๆอะไรนะ
มาไวๆ
มาเยอะ
มา
เยอะ
ๆวันนี้ย้ายเวที
เยอะๆ
อ๋อผมขึ้นมาทีแรกผมก็จะถอยหลังกลับแล้วเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่มีรายการเนาะวะ
ทำไมไม่
น้อยโอ้โหคือคลื่นนะเนี่ย โอ้เยอะเลยนะเนี่ย
ที่ไหนได้ก็เปลี่ยน
นี่ยังไม่ได้บอกแฟนทางซูมนะเนี่ย
ที่ไหนได้ก็เปลี่ยนห้อง
เดี๋ยวเกรงใจหัวโต
ก็เปลี่ยนห้อง คือเมื่อคืนนี้ผมพูดต่อแล้วกันที่ผม พิจารณาเรื่องนี้ทำให้ผม เหมือนตกเข้าไปอยู่ใน ข่าย สนามแม่เหล็กของปฏิจจสมุปบาทเลย
นึกว่าชาละ
นี
มั่
โอ้โห
นเลยหลับไม่ลงครับท่าน
นี่
ขายสนาม
เพราะมันหนาวด้วย
แค่ภาษาสมุติ
นะ มันหนาวก็หนาว ขดแล้วก็ขดซ้ายแล้วก็ขวาพลิกไปพลิกมาไม่หลับสักที เลยพิจารณาต่อมันเลย จนผมต้องเอาถุงมือมาใส่มันหนาวมาก13 องศาครับเมื่อคืนนี้
ตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้ 16แล้ว